สาวประเภทสองที่ไปโดนให้ชาวจีนก่อเหตุฆาตกรรมและควักตับไตไส้พุงมาเอาปอดไปต้มกินไอ้ไอซีอีสองโอ้โห,โหเฮี้ยจริงจริงมึงนี่มันเป็นโรคจิตครับโหดร้ายมากนะครับมันไปเจอกับสาวประเภทสองแล้วมันก็เรียกน้องเขาคงมีอาชีพพิเศษ เรียกค่าตัวไปเจ็ดพันนะครับพอไปร่วมหลับนอนปรากฏมันคงจะไปรู้ว่านี่เป็นสาวประเภทสองมันก็เลยจัดการฆาตกรรมะนะครับและไปควักตับไตไส้พุงเข้ามาปอดหายไปนะครับเอาซิลิโคนออกมาโอ้โหมันเฮี้ยจริงๆโหดเกินนะครับทำได้อย่างไรวะและกฎหมายไทยมันก็ โทษประหารชีวิตนะฆ่าผู้อื่นโดยแต่ตรองไว้ก่อนทารุณโหดร้ายประหารชีวิตมารับสาภาพติดจริงๆไม่กี่ปีอีกก็ฝากน้องๆที่อยู่ในเรือนจำด้วยฝากน้องๆที่อยู่ในเรือนจำนะครับไอ้เคี้ยนี้เข้าไปนะช่วยจาัดก,การหน่อยเถอะนะครับผมรู้ว่า ในเรือนจำมันถ้าพวกผู้ต้องขังด้วยกันนักโทษด้วยกันเขาไม่พอใจเนี่ยชีวิตมันอยู่ลําบากตำรวจทำอะไรไม่ได้ครับเวลาไปจับจะไปวิสามันก็ไม่ได้พวกนี้ไม่มีอาวุธยุทพั์อะไรนะครับแล้วเป็นชาวต่างชาติแต่ถ้าเกิดมันไปตุยในเรือนจำนี่นะมันก็สมควรมันก็สมควรนะมนมรนะผมว่ามันก็สมควรนะครับ นะฮะมันไม่ไหวมันโหดร้ายเกินไงนี่ไอซีอุยสองนะครับรับสารภาพเอาปอดไปต้มกินนี่โอ้โหูมันโลกจิตจริงๆนะ,ะเล่าเรื่องหลังสวนใช่ไหมฮะหกหกศพหลังสวนใช่ไหมค,หหหหมครับลูกน้องสะเดาะเคาะพู่งครับบัญชาใช่ไหมครับเดี๋ยวค่อยเล่านะครับเอย มันอย่างเงี้ยที่แก๊งลักเด็กนี่ก็เหมือนกันนะครับเพราะวา่าเดี๋ยวนี้มันมีอวัยวะที่เขาสั่งจากประเทศจีนไงนะครับใครจะเอาไตมาสั่งได้นะครับราคาแพงนะราคาที่ผมรู้เนี่ยราคาหกแสนข้างแล้วหกแสนกว่าบาทหรือเป็นล้านนะครับไอ้พวกนี้ก็อ้างว่าจะสั่งจากต่างประเทศมันก็ลักจับเด็กวัยรุ่น ในประเทศเราเนี่แหละครับโอ dungeon, ้มันจริงไม่จริงไม่รู้นะแต่ฝากน้องๆตำรวจด้วยนะครับฝากน้องๆตำรวจด้วยนะครับเป็นห่วงครับเป็นห่วงจริงๆนะเป็นห่วงจริงๆนะครับมันต้องประหารจริงๆนะมันเปลืองเข้าสุกครับมันเปลืองเข้าสุกไอ้ทารุนโหดร้ายอะไรอย่างนี้นะมันเปลืองเข้าสุกจริงๆนะครับ โอ้ยมันคงคิดว่าเป็นตือหวนใช่ไหมโอ้ยผมนี่นะประธานโทษสมัยผมเรียนปิญญาโทนะครับเรียนนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยอาจารย์หงอกที่โรงพยาบาลศรีราษฎเนี่ยท่านก็ไปให้พวกนักศึกษาห้าหกคนครับไปดูผ่าศพนะครับมาดูดึงกีบตรงนี้ดึงเพื่อๆๆไปผ่าสมองตอกเปาะมา ปรากฏไอ้หัวกโหลกกิ้งไปโดนน้องที่เรียนรุ่นเดียวกับผมเป็นลมอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ผมนี่ใจแข็งครับผมก็ดูผ่ามาตับไตไส้พุงแล้วผมไปดูเพื่อนผมนะไอ้จ่าวิเชียนเนี่ยเรียนรุ่นเดียวกันนะชนสูตรพิกษพที่โรงพยาบาลตำรวจที่นิติเวชผมไม่กินตือหัวเลยเครื่องในเหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับ ไม่กินให้ตือพวนไปนานเลยนะครับมันเหมือนกันเลยยิ่งไส้ยิ่งเหมือนกันใหญ่นะครับมาเดี๋ยวนี้กินได้แล้วเดี๋ยวนี้กินให้ไอ้ต้มเลือดหมูอะไรอย่างเงี้ยกินได้แล้วนะครับวันนี้คือเป็นห่วงเรื่องแก๊งลักเด็กนะครับแก้งลักเด็กคนดูข่าว ตามช่องทางสื่อออนไลน์ก็จะสงสัยว่ามันจริงหรือไม่จริงนะครับผมเรียนท่านว่าผมเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องจริงเอาในอดีตก่อนนะครับในอดีตนี่สมัยก่อนสมัยผมเริ่มรับราชการเมื่อปีพศสองพันห้ารอยี่สบสองเป็นตำรวจแล้วเป็นนายตำรวจแล้วนะครับมีแก๊งลักเด็ก มีแก๊งลักเด็กลักเด็กทารกครับพอผู้ปกครองพ่อแม่เขามาแจ้งตำรวจตำรวจก็ไปสืบนะครับโดยสงสัยว่าจะเป็นพวกโรคจิตนะครับครั้งแรกก็ไปสืบก่อนนะครับว่าพ่อแม่มันแย่งเด็กกันหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าไม่มีประเด็นเหล่านั้นแล้วก็เชื่อว่าเป็นคนร้ายก่อเหตุจริงนะครับ พอคนาไลยก่อเหตุจริงเนี่ยตำรวจก็เช็คนะครับเหตุเกิดทางภาคใต้นะครับทางภาคใต้นะครับทั้งสมขาทางสเดานะฮะปรากฏว่ามันลักเด็กทาลกไปตำรวจก็มองไปในทางสันนิษฐานว่าคงเป็นพวกไปโกหกกับสามีตัวเองว่าตัวเองตั้งท้องหรือเปล่านะครับแล้วก็หลอก หลอกผัวว่าตัวเองท้องนะครับแล้วก็เอาเด็กเอาเด็กไปเพื่อจะไปเลี้ยงเป็นลูกตัวเองแต่ปรากฏว่าหลังจากที่สืบสวนขยายผลแล้วเป็นเรื่องที่โหดร้ายมากเลยนะครับเป็นพวกแก๊งขนยาเสพติดสมัยนั้นยาเสพติดคือเฮโรอีนครับมันไปก่อเหตุตุยเด็กแล้วก็ผ่าท้อง เอาเฮโรอีนยัดเข้าไปในช่องท้องแล้วก็อุ้มผ่านด่านที่สะเดานะครับผ่านด่านที่สะเดานะครับเหตุเกิดนานแล้วนะครับท่านลองไปลือข่าวเก่าๆดูนะครับเกิดการลักเด็กกันนะครับช่วงนั้นก็หนังสือพิมพ์ก็ยังไม่ได้ลงข่าวลงอะไร ยัดท้องเอาเฮโรอีนยัดท้องเลยครับขนยาเสพติดข้ามประเทศยาเสพติดเข้าไปในมาเลยมันก็ทําเหมือนเด็กหลับครับเอาเด็กนอนไปนะครับผู้หญิงก็อุ้มไปนะครับผมเองช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมเรียนปิญ,ญาโทจบแล้วแต่ว่าปรับฟุตไม่ได้ทางสํานักงานตํารวจแห่งชาติกรมตํารวจเวลานั้นต้องให้ผมลาเหรียน นะครับทั้งน,นที่ผมเรียนจบแล้วถ้าไปลาเรียนอะไรวะต้องขอญาติลาเรียนผมเลยมีเวลาว่างสองปีนะครับไม่ต้องมาเรียนนะครับเพราะว่ามันเรียนจบแล้วเหลือทําวิญญานิพนธ์อย่างเดียวผมก็เลยไปอยู่ที่ประดังเบสานะครับมันก็เกิดเหตุแก๊งลักเด็กขึ้นนะครับนะครับผมไม่ได้มีหน้าที่และอำนาจที่จะไปทําการสืบสวนจับกลุ่มนะครับแต่ด้วยความตกใจนะครับเราก็ใช้รถเนี่ยติดลาโพง ติดลาโพงแล้วก็ประกาศไปนะครับว่าระวังแก๊งลักเด็กนะครับระวังแก๊งลักเด็กนะครับแต่ก็ประชาสัมพันธ์ได้แค่ประดังเบซาสเดานะครับเข้าไปนาทวีแต่ก็ไม่ได้ไปบอกถึงหาดใหญ่ได้นั่นคือในอดีตนะครับแต่ท่านรู้ไหมครับว่าตอนนี้ทําไมมีแก๊งลักเด็กเกิดขึ้นมาอีก วิวัฒนาการทางการแพทย์มันจเจริญข้าวหน้าขึ้นนะครับคุณหมอเนี่ยเก่งคุณหมอเก่งสามารถที่จะเปลี่ยนอวัยวะภายในได้นะครับคนป่วยนะครับเช่นตาตาเสียก็สามารถที่จะเอาเลนตานะครับเลนตตามาเปลี่ยนได้นะครับส่วนใหญ่จะขอรับบริจาคจากองค์กรการกุศล ระหว่างประเทศนะครับมาจากทางโซนยุโรปมั่งอเมริกามั่งแต่ว่าสิ่งที่ต้องการที่สุดเลยเวลานี้คือไตนะครับท่านจะเห็นว่าคนต้องฟอกไตนี่ยเยอะมากนะครับคนต้องฟอกไตเยอะมากนะครับทางการแพทย์เขาเก่งเขาสามารถที่จะเปลี่ยนไตได้นะครับเปลี่ยนไตได้แล้วก็ ฉีดยากินยากดภูมิผมก็ไม่เข้าใจนะครับแต่ว่าคนที่มีสตังมีเงินมีทองแล้วก็ป่วยเป็นโรคไตเนี่ยนะฮะอวัยวะอื่นผมไม่รู้เขาจะใช้อะไรบ้างนะครับแต่ว่าเด็กเนี่ยมันยังสมบูรณ์มันเหมือนดอกไม้เพิ่งแรกแย้ม yeah, มันไม่ได้เอาเด็กทาลรแบบสมัยเก่าแล้วนะครับมาไล่จับเด็กนะฮะเกิดขึ้นหลายแห่งเลยนะครับ ตำรวจเองก็ต้องสนใจเรื่องนี้นะที่ว่าผมออกมาไล์เนี่ยจะขอความกรุณาเพื่อนข้าราชการตำรวจน้องๆข้าราชการตำรวจเนี่ยสืบให้จริงจังอย่าคิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่นอย่าคิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่นนะครับสืบไปแล้วเนี่ยมันจะไปเจอไอ้แก๊งเวรพวกนี้จริงๆนะครับคือมันเอาเอาวัยวะนะครับแล้วก็ส่งขายแล้วก็หลอกว่ามาจากต่างประเทศนะครับนะครับ เอาไปให้โรงพยาบาลหรือคุณหมอทำการผ่าตัดนะฮะคิดแล้วใจหายนะครับเป็นห่วงเด็กๆนะครับเป็นห่วงเด็กๆจริงๆนะครับถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้จริงๆเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องทำการจับกลุ่มนะครับหรือเชือดคอไก่ให้ลิงดูนะครับเชือดคอไก่ให้ลิงดูถือเป็นคดีสำคัญเลยนะครับถือเป็นคดีสำคัญเลยเพราะว่า มันคุกคามเด็กเด็กผู้หญิงคนแก่นี่นะฮะมาอันนี้ด้วยความห่วงใยจริงจริงนะครับจึงเอาเรื่องนี้มาพูดนะครับลองมันอยู่ในท่านดูในสื่อออนไลน์นะครับวันนี้นะครับเกิดทั้งเขตใกล้กรุงเทพมหานครทั้งภาคอีสานนะครับมันอันตรายทั้งนั้นแหละครับถ้ามันจับเด็กไปนะครับเดี๋ยวนี้ ถ้าเด็กผู้หญิงยิ่งอันตรายนะครับมันเอาไปบังคับเข้าซ่องขายตัวสมัยหลังนี่ผมไม่ค่อยได้ยินนะครับสมัยก่อนเนี่ยผู้หญิงถูกจับตัวไปเนี่ยมันเอาไปล่ามโซ่เลยนะครับล่ามโซ่แล้วกลางคืนก็ปล่อยมาให้รับแขกนะครับรับแขกเสร็จก็ขังเข้าไว้มีแมงดาคอยคุมที่เขาบอกให้พวกแมงดาคุมตามซ่องอย่างเงี้ยนะครับมันบังคับ เด็กไม่ยอมก็ตบตีบังคับตบตีอันตรายอันตรายครับมาเนี่ยมันเป็นไปในทางที่ไม่ดีนะครับมาเนี่ยแต่ว่าเป็นห่วงเรื่องอวัยวะอวัยวะที่จะอ,อวัยวะของเด็กไปนะครับมีแต่เรื่องข่าวที่รุนแรงนะฮะรุนแรงจริงๆนะครับ มันมองว่าตำรวจต้องจริงจังอ่ะต้องเฉียบขาดนะครับนะครับต้องเฉียบขาดนะครับถ้าจับได้ถ้าจับได้ไดสักเกิดเหตุที่ไหนก็จับได้เนี่ยนะมันก็จะไม่กล้านะครับแต่ว่าถ้ามันยังติดคุกแล้วเช็ควัติแล้วก่อเหตุซ้ำไอ้อย่างนี้ก็ต้องช่วยเหลือเชือดคอไก่ให้ลิงดูไปนะครับก็จำเป็นนะครับตำรวจก็ต้องจำเป็นนะครับ เชือดคอไก่ให้ลิงดูไปไม่อย่างนั้นเราระงับอาชญากรรมอย่างนี้ไม่ได้นะฮะคือถ้ามันจับเด็กเนี่ยมาลักพาเด็กไปเนี่ยนะโดนข้อหาลักพาไปพรากผู้เยาว์ไปอะไรไปโทษมันไม่เท่าไหรนะ่ไงโทษมันไม่เท่าไหรนะ่ไงแต่ถ้าเกิดตามไม่ได้เกิดความสูญเสียใหญ่หลวงนะสภาพจิตใจของพ่อแม่ผู้ปกครองนี่แย่เลยนะครับ